สวัสดีค่ะวันนี้วันที่แปดนะคะท้าทายดอยอันนี้วันที่แปดนะคะมีงูเข้ามาเวันนี้ก่อนนะอ่ะวันนี้ก้าวออันนี้วันที่เก้าเร็วเร็วพูดผิดพูดผิดวันนี้วันเก้าอล้ยตายแล้ว มันกินอะไรยังงั้นม ah> ึงเนี่ยงูอะไรเงีงูอะไรงูกันเป้าอย่างงูทางมะพร้าวอ่ะผมไปก่อนนะจ้าไปแล้วงูไปแล้วงูไปแล้วเข้าไปในกรงหมาเหรอเข้าไปในนี้เลยในกรงหมาเลยมนเหรอ สงสัยมันจะไปกินหมาไม่งั้นแม่เาาอะไรหมา่ให้อาหารหมาตงนั้นด้วยมีงูหนึ่งตัวฮะไปดูแล้วดูแล้ว

ไปแล้วตแดงตแดงตแดงมาเอางูตแดงมาเอางูไปแล้วพ่อออกมาเลยพ่อออกมาทันเห็นงูพอดีหงการเนาะงูมันอยู่ในคอกหมางูมันอยู่ในคอกหมาคอกหมาอะไรหมาน้อยเนี่ยหมาน้อยอ่ะ พี business, right? ่หนุ่ยทําใหม่ตรงหน้าบ้านน่ะหน้าประตูหน้านั่นน่ะตรงนู้นไงตรงหน้าห้องพี่หนุ่ยอ่ะที่พี่หนุ่ยทําใหม่อ่ะข้องหมาก็ที่พี่หนุ่ยทําบกปูนแล้วก็ให้หมาไปอยู่ในนั้นไงหมาน้อยอ่ะตรงหน้าห้องพี่หนุ่ยหลังบ้านน่ะเจ้า ตาแดงจับงูไปแล้วป้าเข้าไปพักผ่อนไหมเข้าไปพักผ่อนไหมสิบโมงตอนนี้เหรอสิบโมงเก้าโมงสิบโมงสิบโมงหายสุดยอดเป็นไงเปิดปิดแง อาจจะลุกลุกไว้เปล่าโอ้เก่งนะเนี่ยเดินออกมาดูงูด้วยเฮ้อคุณพ่อเดินออกมาดูงูนะคะตาแดงจับงูไปแล้วตาแดงจับงูไปแล้ว ไปนอนพักผ่อนไหมีม๋ยวปิดประตูกันไปดูข่าวเนาะไปดูงู <c oughs> <c oughs> 拜拜，拜拜，拜